มือใหม่เริ่มต้นเทรดยังไงให้ทำกำไรได้ไว คลิปนี้ผมจะมาแจกเทคนิคที่ง่าย และมีความแม่นยำสูงอีกหนึ่งเทคนิค พร้อมกับวิธีการเดินเงินให้ทำกำไรได้ทุกวัน มือใหม่ดูจบเนี่ยสามารถเอาเทคนิคนี้ไปเริ่มต้นเทรดได้เลย หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกเอาเส้น ATR มาใช้ เพราะว่ามันจะมีในจังหวะที่กราฟเนี่ยครับอยู่ด้านบนเส้น EMA 12 ก็จริง แต่เราจะหาจังหวะที่ MACD ตัดขึ้นยากมากเลยครับ เพราะว่า MACD มันวิ่งติดกันแบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรน sideway จังหวะนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะชนะอาจจะน้อยนะครับ ให้เพื่อนๆรอเทรดในจังหวะที่ทั้ง 3 เงื่อนไขตรงกันแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสชนะในไม้ที่ 1 มากกว่า โอเค สวยครับ ขอให้มันวิ่งขึ้นไปเลยแล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะรอดไหมเหมือนจะไม่รอดนะครับเพื่อนๆผมเฮ้ยโอ้โหพลิกกลับมาชนะในวินาทีสุดท้ายครับเพื่อนๆ ขอแค่กราฟสามารถปิดอยู่ด้านบนเส้นสีเขียวตอนหมดเวลาแค่นั้นเลยนะ ผมก็จะชนะในออเดอร์นี้เลย โอเคครับ 10 วิสุดท้ายครับ เราจะพลิกกลับมาชนะได้หรือเปล่าเพื่อนๆ อีก 5 วินาทีสุดท้าย ยังไงดีอีก 3 2 1 สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสามารถเปิดบัญชีผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็จะได้รับเงินทดลองไปทดลองเทรดฟรีครับจำนวน 10,000 ดอลลาร์สามารถเอาไปทดลองเทรดก่อนได้เลยครับ ที่สำคัญเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้ากลุ่มเรียนฟรีนะครับที่จะมีคอร์สสอนพื้นฐานฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่องเติร์กไลฟ์เทรดนะครับผมเติร์กนะคลิปนี้ผมก็อยู่กับโบรก 8x Trade อีกเหมือนเดิมนะครับเป็นโบรกที่อยู่ในเครือ IQ Option ครับซึ่งเชื่อถือได้ครับผมใช้มา 1 ปีเต็มแล้วครับฝากเงินไวถอนเงินไวแล้วก็ได้เปอร์เซ็นต์เยอะยังไม่เจอปัญหาอะไรเลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับผมมีเทคนิคใหม่อีกหนึ่งเทคนิคที่จะมาช่วยให้เราเนี่ยเข้าออเดอร์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วเทคนิคการเทรดทำกำไรในตลาดนี้เนี่ยให้ได้หลักพันหลักหมื่นเนี่ยใช้เวลาที่น้อยมากครับเพียงแต่ว่าเราต้องมีความรู้และเป้าหมายในการเทรดไม่เทรดมากเกินไปเพราะสุดท้ายมันไม่มีเทคนิคไหนครับที่แน่นอน 100%อย่างที่ผมบอกครับความรู้และเป้าหมายในการเทรดเนี่ยสำคัญมากๆนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเรียนฟรีแล้วด้วยครับที่จะมีคลาสสอนพื้นฐานฟรีให้เพื่อนๆได้เรียนฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับพร้อมกับไลฟ์เทรดสดกับโค้ชเมื่อเราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เก่งกว่า ก็จะทำให้เราครับสามารถเริ่มต้นเทรดทำกำไรได้ไวมากยิ่งขึ้นเดี๋ยววันนี้ผมจะตั้งเป้าการเทรดแค่ 3 ไม้พอครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะใช้เวลากี่นาทีแล้วทำกำไรได้เท่าไหร่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมสอนมือใหม่ตั้งค่ากราฟก่อนนะครับส่วนมือเก่าสามารถกอช่วงนี้ไปได้เลยนะ อันดับแรกนะครับให้มือใหม่เปลี่ยนประเภทกราฟตรงนี้ก่อนจากเส้นเป็นในรูปแบบแท่งเทียนก่อนเสร็จแล้วให้เราไปที่ช่วงเวลาแท่งเทียนได้เลย ให้เราเปลี่ยนจาก 5 วิเป็น 1 นาที เพราะว่าในคลิปนี้เราจะเทรดกันในรูปแบบของ 1 นาทีเท่านั้นนะครับเสร็จแล้วครับมีแค่ 4 ขั้นตอนง่ายๆสำหรับมือใหม่ในการเริ่มต้นเทรดทำกำไรในตลาดนี้นะครับขั้นตอนที่1ครับให้เพื่อนๆเลือกคู่เงินที่สัญลักษณ์รูปบวกที่เขียนว่าเปิดสินทรัพย์ใหม่ได้เลยนะครับไปที่หัวข้อ option ครับแล้วก็เลือกไปที่ดิจิตอลได้เลยครับให้เราเลือกคู่เงินจากตรงนี้ เพราะว่าเราจะได้เปอร์เซ็นต์กำไรเยอะที่สุดครับแล้วก็มีให้เราเทรดในรูปแบบของ 1 นาทีด้วย ผมจะเลือกเป็นตัวอย่างให้เพื่อนดูที่คู่ EU ก่อน ขั้นตอนที่ 2 ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเทรดตรงนี้ได้เลย ซึ่งขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 30 บาท ตอนนี้ผมใช้พอร์ตทดลองเทรดให้เพื่อนๆดูก่อน ผมจะใส่ไปที่ 30 ดอลลาร์ ขั้นตอนที่ 3 ครับให้เพื่อนๆตั้งเวลาการหมดอายุตรงนี้ ให้เราเลือกเป็น 1M หรือ 1 นาทีได้เลยครับ เสร็จแล้วขั้นตอนที่ 4 ให้เราคาดการณ์ครับว่าแท่งต่อไป มันจะขึ้นหรือลงครับเราก็แค่ต้องหาจังหวะที่จะกดขึ้นหรือกดลงนั่นเองซึ่งสมมุติว่าถ้าผมคาดการณ์ว่าแท่งต่อไปเนี่ยมันจะวิ่งลงให้เราสังเกตตรงเวลาซื้อตรงนี้ครับเมื่อมันเป็นเลข 30 มันจะเปลี่ยนเป็นแท่งถัดไปแท่งแต่ละแท่งที่เพื่อนๆเห็นคือแท่งละ1นาทีนะครับเดี๋ยวผมจะรอตรงเวลาซื้อตรงนี้เป็นเลข 31 วิครับเพื่อที่เราจะได้รอเล่นตอนมันเปลี่ยนแท่งถัดไปผมกดลงเลยครับเพื่อนๆเห็นไหมครับพอมันเป็นเลข 30 ครับมันก็จะเปลี่ยนแท่งถัดไปพอดีเลยครับแล้วก็จะมีเวลานับถอยหลังอยู่ด้านบนตรงนี้ 1 นาทีซึ่งหน้าที่ของเราแค่ต้องรอตอนมันหมดเวลาถ้าแท่งเทียนเนี่ยสามารถปิดอยู่ใต้เส้นสีแดงที่เรากดลงไปได้เนี่ยเราก็จะชนะในออเดอร์นี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแท่งเทียนมันปิดอยู่ด้านบนเส้นสีแดงที่ผมกดลงไปผมก็จะแพ้ในออเดอร์นี้แล้วเราใส่จำนวนเงินไปเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะเสียเงินเท่านั้นเลยนะครับส่วนกำไรเราจะได้ประมาณ 26.49 ดอลลาร์เพราะว่าโบรกเขาก็จะหักเปอร์เซ็นต์ของเขาไปด้วยโอเคครับ3วิสุดท้ายไม้นี้เราน่าจะชนะ โอเคครับก็ในกรณีนี้ครับแท่งเทียนสามารถปิดอยู่ใต้เส้นแดงตอนหมดเวลาได้ทำให้เราครับชนะและได้กำไรมา 26.49 ดอลลาร์ซึ่งโบก็จะให้เปอร์เซ็นต์กำไรเราที่ 88% ก็จะบอกเราอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ครับผมมี 3 เทคนิคที่แม่นยำและใช้งานง่ายครับจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆสำหรับเทคนิคที่1นะครับไปที่ตัวชี้วัดได้เลยไปที่คำว่า moving average แล้วก็ไปที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็นเลข 12 แล้วก็เปลี่ยนจาก SMA เป็น EMA นะครับส่วนผมจะใช้สีเขียวนะครับเสร็จแล้วกดเลือกใช้งานได้เลยครับเครื่องมือตัวนี้จะมีชื่อว่า EMA 12 นะครับเพื่อนๆต่อไปไปดูเครื่องมือตัวที่ 2 กันครับไปที่ตัวชี้วัดเหมือนเดิมไปที่คำว่ายอดนิยมครับเพื่อนๆเลื่อนลงมาล่างๆเพื่อนๆจะเห็นคำว่า MACD นะครับซึ่งผมจะเรียกสั้นๆว่า MACD นะครับเปลี่ยนตัวเลขตรงนี้ครับเป็นเลข 4 แล้วก็ช่องที่ 2 เป็นเลข 9 ช่องที่ 3 เป็นเลข4นะครับแล้วก็กดเลือกใช้ได้เลยครับต่อไปครับเครื่องมือตัวที่ 3 ไปที่ตัวชี้วัดแล้วเลือกไปที่คำว่าแนวโน้มเสร็จแล้วเลือกตัวแรกได้เลยที่เขียนว่า ATR เปลี่ยนตัวเลขตรงนี้เป็นเลข 10 แล้วก็เปลี่ยนตัวเลขที่ 2 เป็นเลข 3 เสร็จแล้วกดเลือกใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขการเข้าเทรดด้วยเทคนิคนี้เงื่อนไขการเข้าออเดอร์ไม่มีอะไรมากเลยอันดับแรกสังเกตที่เส้น ATR ก่อนอย่างในจังหวะนี้ครับเส้น ATR เปลี่ยนเป็นสีแดงพอดีให้เราหาจังหวะกดลงได้เลยครับซึ่งเราจะกดลงก็ต่อเมื่อเส้น ATR เป็นสีแดงและแท่งเทียนอยู่ใต้เส้น EMA 12 หรือเส้นสีเขียวของเราและบวกกับว่า MACD เส้นน้ำเงินครับมีการตัดเส้นสีส้มลงมาอยู่ด้านล่างในจุดนี้เป็นจุดที่บ่งบอกว่ากราฟมีแนวโน้มเป็นเทรนขาลงอย่างในจังหวะนี้ครับแท่งเทียนแท่งนี้เป็นแท่งที่ปิดเป็นแท่งสีแดงและอยู่ใต้เส้น EMA 12 และบวกกับว่า MACD มีการตัดลงมาแล้วด้วยพอดีเลยครับแท่งต่อไปหาจังหวะกดลงได้เลยครับเพราะว่าเส้น ATR เนี่ยก็ยังบ่งบอกอยู่ว่ากราฟยังอยู่ในแนวโน้มขาลงเรามาดูตัวอย่างในเทรนขาขึ้นกันบ้างครับอย่างในจังหวะนี้ครับเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้น ATR เปลี่ยนเป็นสีเขียวก็ให้เรารอเมื่อ MACD มีการตัดขึ้นและบวกกับว่าแท่งเทียนอยู่ด้านบนเส้น EMA 12 ด้วยในจังหวะนี้จะเห็นว่าแท่งเทียนแท่งนี้ MACD เนี่ยเส้นน้ำเงินตัดเส้นสีส้มขึ้นมาพอดีเลยครับและบวกกับว่าแท่งเทียนมันก็อยู่ด้านบนเส้น EMA 12 ด้วยและ ATR ก็ยังเป็นเส้นสีเขียวอยู่ครับแท่งต่อไปเนี่ยให้เพื่อนๆกดขึ้นได้เลยเพื่อนๆก็จะชนะในไม้ที่ 1 หลายๆคนอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกเอาเส้น ATR มาใช้เพราะว่ามันจะมีในจังหวะที่กราฟเนี่ยครับอยู่ด้านบนเส้น EMA 12 ก็จริงแต่เราจะหาจังหวะที่ MACD ตัดขึ้นยากมากเลยครับเพราะว่า MACD มันวิ่งติดกันแบบนี้เป็นสัญญาณบ่งบอกว่ากราฟกำลังอยู่ในเทรน sideway แล้วเพื่อนๆก็จะเห็นว่าเส้น ATR ยังเป็นสีแดงอยู่เพราะฉะนั้นต่อให้มันอยู่ด้านบนเส้น EMA 12 หรือ MACD ตัดขึ้นเนี่ยเราก็จะยังไม่กดขึ้นกันนะเพื่อนๆเพราะในจังหวะนี้เนี่ยโอกาสที่เราจะชนะอาจจะน้อยนะครับให้เพื่อนๆรอเทรดในจังหวะที่ทั้ง 3 เงื่อนไขตรงกันแบบนี้เนี่ยจะทำให้เรามีโอกาสชนะในไม้ที่ 1 มากกว่า ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับถ้าใครยังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมในกลุ่มเรียนฟรีได้เลยนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปเทรดจริงกันเลย วันนี้ผมเริ่มต้นทุนที่ 50,000 บาทนะครับแล้วก็จะเก็บกำไรแค่ 3 ไม้พอ มีเพื่อนๆเราหลายคนนะครับมักจะทักมาขอเทคนิคสำหรับคนทุนน้อย แต่ผมต้องบอกตรงๆนะครับว่าเรื่องทุนเนี่ยไม่เกี่ยวเลยครับไม่ว่าเพื่อนๆจะมีทุนเท่าไหร่เนี่ยก็สามารถใช้เทคนิคที่ผมสอนทำกำไรได้เหมือนกันนะครับและพอเพื่อนๆเริ่มทำกำไรได้วันหนึ่งครับพอเราเพิ่มขนาดพอร์ตของเราเนี่ยกำไรเราก็จะเพิ่มมากขึ้นตาม แต่สำหรับใครเนี่ยที่มีทุนเยอะแบบผมเนี่ยเพื่อนๆเทรดแค่วันละ 2-3 ไม้ก็สามารถทำกำไรหลักพันหลักหมื่นได้สบายๆเลย โดยใช้เวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมงเลยด้วยซ้ำเดี๋ยวเราไปลุยไม้ที่ 1 กันเลยดีกว่าโอเคครับเพื่อนๆจังหวะนี้เดี๋ยวผมจะกดขึ้นเลย ผมเห็นว่าตอนนี้ครับเส้น ATR ยังเป็นเส้นสีเขียวอยู่ครับแล้วก็แท่งเทียนเนี่ยสามารถทะลุเส้น EMA 12 ขึ้นมาได้บวกกับว่า MACD มันตัดขึ้นมาตรงจุดนี้พอดีเลยครับผมเลยตัดสินใจกดขึ้นในออเดอร์นี้เลยเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าเราจะสามารถชนะในไม้ที่ 1 สวยๆเลยหรือเปล่านะครับอีก 10 วิสุดท้ายนะครับโอเคไม่รอดไม่เป็นไรนะครับผมทบไม้ที่ 2 ก่อนนะครับผมลืมบอกไปนะครับเพื่อนๆระบบเทรดของผมในวันนี้นะครับจะมีการทบไม้ทั้งหมด 3 ไม้ ถ้าไม้ที่ 1 ไม่รอดเนี่ยเราจะทบไม้ที่ 2 กันครับแล้วถ้าไม้ที่ 2 แพ้เนี่ยเราก็จะทบไม้สุดท้ายแค่ไม้ที่ 3 ซึ่งเหตุผลที่ผมเดินเงินแค่ 10% ของพอร์ตเนี่ยเพื่อที่เราจะได้มีจำนวนเงินพอทบไม้ทั้งหมด 3 ไม้เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันครับว่าเราจะสามารถชนะในไม้ที่ 2 ได้เลยหรือเปล่านะครับโอเคเพื่อนๆสวยงามครับใครที่ยังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมในกลุ่มเรียนฟรีก่อนได้นะครับเพื่อนๆจะได้เข้าคลาสเรียนฟรีตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะและพิเศษสำหรับสมาชิก 8xTrade นะครับเพียงแค่เพื่อนๆมีเงินในพอร์ต 1,500 บาท ก็สามารถขอรับสิทธิ์ใช้สัญญาณซิกซี่1นาทีที่ผมเคยรีวิวในคลิปก่อนๆไปใช้ได้ฟรีเลยนะครับแล้วเพื่อนๆจะได้รับสิทธิ์เข้าไลฟ์เทรดพร้อมกับโค้ช24 รอบต่อสัปดาห์เลยใครสนใจสามารถทักหาแอดมินที่ลิงก์ใต้คำอธิบายนี้หรือสแกน QR บนหน้าจอได้เลยพิมพ์ไปเลยครับว่าขอรับสัญญาณ 1 นาทีฟรีแล้วเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันในกลุ่มนะครับเราสามารถพลิกกลับมาชนะในไม้ที่ 2 ได้นะครับซึ่งก็ทำให้เราครับกำไรบวกมาที่ 4,031 บาท เพราะว่าเราเริ่มต้นทุนที่ 50,000 บาท อย่างที่ผมบอกนะครับใครที่พอมีทุนหน่อยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเทรดเยอะก็สามารถทำกำไรหลักพันหลักหมื่นได้แล้วครับเพราะผมจะบอกแบบนี้ทุกคลิปเลยยิ่งเราเทรดเยอะแปลว่าเราเอาตัวเองเนี่ยลงมาเสี่ยงเยอะครับแต่ถ้าเราเทรดน้อยก็แปลว่าเรายิ่งเสี่ยงน้อยนั่นเองโอเคจังหวะนี้ผมมองว่าผมจะ follow ขึ้นต่อไปเลยเพราะผมเห็นว่ากราฟยังเข้าเงื่อนไขอยู่แล้วมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไปต่อได้ครับเพื่อนๆเป้าหมายของเราเนี่ยแค่ 3 ไม้เท่านั้นนะถ้าไม้นี้ชนะก็เท่ากับว่าเราเหลืออีกแค่ไม้เดียวเท่านั้นนะครับย่อกลับลงมาอีกแล้วครับเดี๋ยวผมจะทบเป็นไม้ที่ 2 ผมว่าน่าจะขึ้นไปไหวอยู่นะครับเพื่อนๆ โอ้โห ดีดลงมาแล้วว่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ทะลุแนวรับด้านล่าง มองว่ามีโอกาสที่มันจะกลับตัวในแท่งที่ 3 ได้นะครับ ชนะในไม้ที่2ไหมเพื่อนๆเดี๋ยวผมเตรียมตัวทบไม้ที่ 3 ก่อนแล้วกันโอเคหนึ่งวิสุดท้ายผมกดขึ้นเลยนะ ขอให้เราชนะในไม้ที่ 3 แล้วกันนะครับ โอเค ดีดกลับขึ้นมาแล้วเพื่อนๆ ขอแค่กราฟสามารถปิดอยู่ด้านบนเส้นสีเขียวตอนหมดเวลาแค่นั้นเลยนะ ผมก็จะชนะในออเดอร์นี้เลย โอเคครับ10วิสุดท้ายครับ เราจะพลิกกลับมาชนะได้หรือเปล่าเพื่อนๆ อีก 5 วินาทีสุดท้าย ยังไงดีอีก 3 2 1 และสวยงามครับไม้ 3 บริหารหัวใจอีกแล้วครับแต่สุดท้ายครับเราพลิกกลับมาชนะในไม้ที่ 3 ได้ครับพอร์ตของเราอยู่ที่ 57,000 บาทแล้วครับเพื่อนๆถือว่าไม้นี้เราชนะนะครับผมก็จะนับไม้นี้เป็นไม้กำไรออเดอร์ที่ 2 ของเรานะครับเราเหลือไม้สุดท้ายในวันนี้แล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเฮ้ยเพื่อนๆจังหวะนี้ครับในคู่ ECAD นะมีโอกาสที่กราฟจะวิ่งขึ้นไปต่อได้นะครับเพื่อนๆเพราะผมเห็นว่ามันทะลุเส้น ATR เส้นสีแดงขึ้นมาแล้วครับบวกกับว่ายังอยู่ด้านบน EMA 12 แล้วก็ MACD ตัดขึ้นต่อครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะกดขึ้นในออเดอร์นี้เลยแล้วกันนะโอเคสวยครับขอให้มันวิ่งขึ้นไปเลยแล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่าจะรอดไหมเหมือนจะไม่รอดนะครับเพื่อนๆผมเฮ้ยโอ้โหพลิกกลับมาชนะในวินาทีสุดท้ายครับเพื่อนๆถือว่ามีความโชคดีด้วยครับและเมื่อกี้ถ้าเพื่อนๆเห็นนะผมเกือบจะกดขึ้นทบไม้ต่อไปแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีครับที่ผมเนี่ยเห็นว่ามันพลิกกลับมาชนะได้นะครับโอเคครับเพื่อนๆเราทำกำไรได้ตามเป้าหมายของเราแล้วครับ3ไม้ครับตอนนี้พอร์ตของเราครับอยู่ที่ 61,610 บาทเท่ากับว่าวันนี้ครับผมเริ่มต้นทุนที่ 50,000 บาทผมทำกำไรไปทั้งสิ้นในวันนี้นะครับ 11,610 บาทครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมใช้เวลาเทรดไปแค่กี่นาทีเริ่มต้นเทรดตอนเที่ยงคืน15นาทีแล้วผมปิด job เทรดครบทั้ง3ออเดอร์ตอนเที่ยงคืน23นาทีนะครับเท่ากับว่าผมใช้เวลาไปไม่ถึง10นาทีเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งเราใช้เวลาน้อยมากเลยนะครับ ขอแค่เพื่อนๆเนี่ยครับจะต้องมีความรู้และเป้าหมายในการเทรดแล้วเราเทรดแค่วันละ 2-3 ไม้ เราก็สามารถทำกำไรหลักพันหลักหมื่นได้แล้วนะครับก็ถ้าใครที่เป็นมือใหม่นะครับแล้วยังไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงตอนนี้ผมก็มีกลุ่มเรียนฟรีแล้วสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ฟรีผ่านไลฟ์เทรดสดที่จะมีให้เพื่อนๆได้เข้าไปเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์เลยนะครับยิ่งถ้าใครที่ได้เข้าไลฟ์บ่อยๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของคนที่เก่งกว่าและทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นเทรดได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถกดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายนี้หรือสแกน QR บนหน้าจอได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไว้ไปเจอกันในกลุ่มนะครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมไปก่อนครับถ้าใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ผมฝากกดไลค์และกดติดตามไว้ได้เลยจะได้ไม่พลาดเทคนิคหรือความรู้ดีๆที่ผมจะเอามาแชร์ในครั้งต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบายครับ